ประติมากรรมรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร 4 กร ที่ปราสาทเมืองสิงห์พบถึง 14 องค์ รูปแบบศิลปะขอมแบบบายน คือพระพักตร์ค่อนข้างเหลี่ยม พระเนตรปิด พระโอษฐ์อมยิ้ม พระเกศมาลาเป็นรูปทรงกระบอกปลายตัด นุ่งผ้าโจงกระเบนสั้น มีชายผ้าเป็นริ้วรูปหางปลา ส่วนประติมากรรมรูปนางปรัชญาปารมิตาพบสมบูรณ์เพียง2 องค์ เป็นแบบหนึ่งเศียรสองกร มีพระพุทธอมิตาภะอยู่ด้านหน้าพระเกศมาลา พระหัตถ์ขวาถือดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายถือคัมภีร์ พระเนตรปิด พระโอษฐ์อมยิ้ม นุ่งผ้าทิ้งชายรูปสามเหลี่ยม แสดงถึงลักษณะของศิลปะแบบบายน รูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและนางปรัชญาปารมิตา ได้ถูกจำลองแบบและจัดแสดงไว้ในห้องจัดแสดงวัตถุ อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สู่เยาวชนรุ่นหลัง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย